สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์โจ๊กเช่นเดิมนะครับผมวันนี้โจ๊กจะพามาดูนะครับตัว Swift นะครับตัว จี แอล คันนี้นะครับ ตั้งชื่อว่าน้องนมเย็นนะครับผม นะครับ คันนี้นะครับผมจะมีการตกแต่งพิเศษนะครับ ก็คือ ทำสีนะครับเปลี่ยนสีใหม่จะเป็นสีชมพูนะครับ หลังคาสีขาวเป็น wrap สติกเกอร์นะครับผมคันนี้นะครับ แล้วก็มีใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมล้อแม็กด้วย นะครับผมอ่าคันนี้นะครับจะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมกำเงินมา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าสามารถออกรถได้เลยนะครับแต่งสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด รอบรถกันต่อไปเลยนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับจะสวยขนาดไหนนะครับ ลูกค้าพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีสลิปเงินเดือนนะครับ ผม สามารถทำเรื่องตามโปรได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องมีเครดิตหรือผ่อนอะไรมาก็ได้นะครับ โปรนี้จัดให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญดูรถต่อไปได้เลยครับ เชิญครับ